อันนี้คือเน้น แล้วงวดนี้ขออนุญาตฟันแปดเพราะว่าถ้าแปดมารัว ขออนุญาตฟันไปที่แปดงวดนี้ให้เลขน้อยนะถ้าใครว่าเจเลขเยอะคือไม่รู้จะว่าไงแล้วเจก็พยายามปรับปรุงตัวเองนะคะ ก็คืออาศัยดวงเป็นหลักนะคะถ้าเลขน้อยแล้วมันเข้าก็โอเคนะคะ เนาะ อาศัยพึ่งดวงเป็นหลักเนาะเพราะว่างวดนี้ก็ให้แค่น้อย ถ้าใครว่าให้เจให้เลขเยอะอยู่ก็ ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะเพราะงวดนี้ขอเถียงเลยว่าให้น้อยจริง ให้แค่นั้นแหละ นะคะให้แค่ที่เห็นแหละเลขวัดวายโยเลยนะคะแต่เน้นจริงๆนะ ทุกคน เจคิดว่า เออเน้นๆเลยอ่ะ เน้นตัวเดียว ฟันแปดวิ่งแปด แต่เจคิดว่าเจ็ดไม่น่าจะไหลมาแล้วนะเจ็ดยังเห็นไหมเจ็ดหยุดออกแล้วเห็นปะมาแต่แปดถ้าเจ็ดจะมาจริงๆก็แค่โผล่มาแป๊บๆงวดสองงวด เออเนาะเพราะว่าเหมือนเขาให้รู้ว่าเน้นแปดเนาะตั้งแต่เริ่มแบบปีใหม่อะแปดมารัวเลยเนาะทุกคนว่าไหมฉันก็ฟันแปดสิคะถ้าแปดจะมารัวเยอะขนาดนี้เพราะเปอร์เซ็นต์แปดมันมีโอกาสเข้าได้มากที่สุด นึกออกไหม เลขตัวเดียวเน้นมาก็มาไม่มาคือวัดดวงเนาะทุกคนเนาะอย่าอย่าแบบเนาะก็ให้เลขแค่เนี้ยเออให้เลขแค่นี้ นะคะสายด่วนก็มีอีกก็คือแค่นี้รวมกันก็หกหางรวมกับสายด่วนหกหางถ้าว่าเยอะก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว รูดแปดไปเลยสิคะคุณพี่ตาล แม่เอาทีชอบหกเก้าจริงเหรอ
อืม
ชอบหกเก้าจริงเหรอ
ใช่
หกเก้ามันมายากนะ และอีกเลขหนึ่งอ่ะถ้าตัดหกเก้าทิ้งอ่ะ
สี่สาม
สี่สามก็เลขสี่ไม่ค่อยมาเลยแม่ แม่บอกแต่เลขมายากอ่ะ
ไอ้เลขที่มายากบางทีมันก็ไม่แน่นะ
สี่อ่ะสี่อ่ะรัฐบาลไทยหมูดูสถิติอ่ะไม่ โคตรไม่ค่อยออกเลยอ่ะถ้ามางวดนี้ก็คือไม่เสียใจอ่ะเพราะว่ามามาแบบ สี่สามไม่ลงในกลุ่มในกลุ่มไม่ลงเลยลง เจ๊ลงทุกกลุ่มนะคะกลุ่ม วี ไอ พี เออกลุ่ม วี ไอ พี ลงทุกกลุ่ม นะคะ ไปที่บ้านเพชรพลอยแปดแปดนะคะเลขหามมันจะมาสิงวดนี้ แต่กลัวอะไรรู้ป่ะกลัวใบที่แล้วว่าออกจริงๆกลัวที่เจ๊ให้ใบที่แล้วออกเพราะว่าชนกับเนนน้อยไงเจ๊กูแอบกลัวออกเหมือนกันนะ อีหนึ่งห้าอีสองหก สองหกอะไรนั่นน่ะ สองห้าสองหกน่ะจริงๆกลัวใบที่แล้วจะมาออกแต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าออกมาฉันก็ซื้อติดไว้ละกันแค่นั้นจบ เน้นๆเลยเน้นแบบตัวเดียวหางเดียว จบ วัดดวงมาก็ไม่มามาก็ช่างมันเอ้ย มาก็มาก็คือเน้นเลขตัวเดียวอ่ะ ก็วัดดวงกันไปอ่ะเนาะ แปดสามสามแปดแต่ออกบ่อยมากเลยนะแปดสามสามแปดอ่ะ ตัวเดียวเลยค่ะพี่เอาเลขสองตัวตัวเดียวดีกว่า นะคะ เลขสองตัวตัวเดียวดีกว่าแม่หนูไม่อยากให้เลขเยอะมากก็คือวัดดวงไปเลยเข้าก็เข้าไม่เข้าช่างมันเพราะหนูให้เน้นตัวเดียวนะคะเอาแบบวัดดวง แต่กลัวแต่เลขเน้นน้อยน่ากลัวเนาะ สองห้าสองหกเป็นเลขที่เจ๊ให้งวดที่แล้วอ่ะเจ๊กลัวมาออกมากงวดเนี้ย เพราะเราไม่ได้ให้ตามหมายรู้ห้าสองมีสิทธินะเพราะเออแต่ฉันจะซื้อติดไว้นะ ฉันก็จะพยายามซื้อติดไว้อะ แม่ว่าแปดสามสวยอะเนาะแม่เนาะสวยนะ เออพี่ให้เลขตัวเดียวไปเลยค่ะตัวเดียวไปเลย ตัวเดียวหางเดียวไปเลยค่ะ สามแปดห้าเงียบๆเข้าไว้ อย่าเพิ่งพิมพ์มา กดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนเลย หนึ่งแปดห้าสวยเนาะหนึ่งแปดห้า จริงๆอ่ะสามแปดห้าจะให้สามแปดห้าเนาะ สามแปดห้าใช่ หนึ่งแปดห้าก็สวยเลขเยอะไปหมดเลยว่ะ อีหนึ่งแปดห้าก็สวย กดทุกอันเลยติดตามขอบคุณค่ะพี่จอยคนสวยอ่ะ รู้ว่าเลขอะไรมาก็เงียบๆพอปล่อยผ่านให้เป็นแนวทางเลขเน้นเลขอัดเลขชอบอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ เลขเน้นเลขอัดเลขชอบอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เลขเน้นเลขอัดเลขชอบอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้จ้ะแม่ เออหนูจะให้แคปเลขที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นนะจ๊ะ เออเข้าไปได้เลยค่ะแม่เข้าไปจัดกันเลยค่ะ ลิงก์ที่หนูให้หนูอยากบอกว่าไม่โกงนะคะ ไม่โกงไม่โกง จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพื่อนๆนะคะ เลขที่เจให้ก็คือลงในลิงก์ด้านล่างแล้วแล้วแล้วก็ลงในกลุ่ม วี พี แล้วส่วนเลขชอบ เลขชอบนะที่พูดไปอ่ะ ก็ จดใส่กระดาษไว้แล้วก็ไปหาซื้อเอานะอันนี้คือเป็นเลขชอบส่วนตัว เจจะไม่ ได้ไปลงเจไปนุกไปหมุนวงล้อที่เขาใหญ่บ้างไหมไม่ได้หมุนเลยค่ะเพราะว่าวงล้อที่นั่นน่ะเหมือนเหมือนเหมือนมีปัญหาเหมือนเขาบอกว่าคนหมุนเยอะเกินจนมันหมุนไปแต่เลขซ้ำๆมาค่ะ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะแม่นะแนวทางอยู่ในห้องนี้ห้องที่หนูปักหมุดให้ เจพูดดีมากค่ะชอบดูทุกวันเลยนี่คือเรื่องจริงขอบคุณนะคะพี่ พี่แบงคอกพี่แบงคอกหนูขอบคุณจริงๆนะพี่คุณแม่น่ารักกับหนูมากเลยขอบคุณจากใจเลยนะคะ